มันทำให้เราเข้มแข็งให้เราสู้ไม่หวั่นไหวกับคำพูดคน
ถ้าเราไม่ทำเราจะอยู่ได้ยังไง
คือตอนนั้นอะ ถ้าจบก็คือจบเลย
ประโยคที่ได้ยินบ่อยที่สุดก็คือเอ็งอะโตไปอะก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
ทำอะไรที่เป็นธุรกิจของตัวเองเนี่ยวันหนึ่งเมื่อเจอขอแค่ครั้งเดียวที่ชีวิตจะเปลี่ยน
ต้องบอกได้เลยว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ หลงรักต้องใช้คำว่าหลงรักเลยล่ะ
เราลงทุนไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะถอยหลังถอยหลังก็คือเท่ากับศูนย์มันไม่เหลืออะไรแล้ว
จากปมชีวิตจริงของนักสู้เจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ไม่เคยหยุดฝันและพลิกวิกฤตชีวิตให้เป็นโอกาส เอส เอ็ม อี Fighter นักสู้ เอส เอ็ม อี คุณพิงค์สาวหมวยมีความมุ่งมั่นที่ต้องหันมาเอาดีกับอาชีพเลี้ยงควายนม นักสู้ เอส เอ็ม อี คุณออฟสาวห้าวไฟแรงอดีตบัณฑิตเภสัชกับความฝันในการสร้างรีสอร์ท นักสู้ เอส เอ็ม อี คุณปูสาวแกร่งหัวใจนักสู้แม้เคยล้มแต่ไม่เคยยอมแพ้กับธุรกิจไอศครีมเจลาโต้ นักสู้ เอส เอ็ม อี คุณไทยจากหนุ่มเกเรชีวิตพลิกผันสู่นักธุรกิจร้อยล้านที่หันมาเอาดีกับการทำเครื่องสำอางส่งออก นักสู้ เอส เอ็ม อี คุณปูสาวนักธุรกิจลุยนาข้าวกับความหลงไหลในชุมชนเกษตรอินทรีย์ นักสู้ เอส เอ็ม อี คุณดุลจากหนุ่มแดนใต้เดินทางมาเสี่ยงโชคจนมีปางช้างที่เมืองพัทยา นักสู้ เอส เอ็ม อี คุณแม่ประนอมขาหมูไร้มันแห่งนครนายกแม้ชีวิตนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ก็ไม่เคยทำให้เธอหวั่นไหวในการปรุง เตรียมพบกับภาพยนตร์สั้นของพวกเขา เจ็ด นักสู้ เอส เอ็ม อี เจ็ด แรงบันดาลใจที่สร้างจากเรื่องจริงของเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไทยที่ไม่เคยหยุดฝันและจะไม่เคยยอมแพ้
SME Bank จัดทำภาพยนตร์สั้น นักสู้ เอส เอ็ม อี นำเสนอเรื่องราวชีวิตจริงของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ฟันฝ่าปัญหาวิกฤต ก่อนก้าวเข้าสู่ความสำเร็จในการทำธุรกิจ ถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์สั้น เจ็ด เรื่อง โดยมีประธานกรรมการ SME Bank กรรมการผู้จัดการร่วมแถลงข่าวเปิดงาน พร้อมด้วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ลูกค้าธนาคาร โครงการนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบปัญหาทางธุรกิจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่มองหาโอกาสทางธุรกิจ เป็นการสะท้อนบทบาทของ SME Bank ในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รายย่อยและ โอ ท็อป ทั้งในด้านเงินทุน การพัฒนาผู้ประกอบการ พัฒนาองค์ความรู้ ช่วยส่งเสริมการตลาด หาช่องทางการจัดจำหน่ายและร่วมลงทุน รวมถึงมีนโยบายที่จะช่วยพัฒนาขีดความสามารถ พัฒนาทักษะเชิงธุรกิจของลูกค้า ให้มีความแข็งแรงและเติบโตอย่างยั่งยืน โดยสามารถรับชมภาพยนตร์สั้นนักสู้ เอส เอ็ม อี ทั้ง เจ็ด เรื่อง ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอส เอ็ม อี ไฟเตอร์ ร่วมโหวตและคอมเมนต์ภาพยนตร์สั้นเรื่องที่ชื่นชอบทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส เอ็ม อี ไฟเตอร์